สวัสดีจ้าวันนี้จะมาวาดหอยทากกันนะจ๊ะตอนแรกก็วาดตัวไป นี่ตัวเสร็จปุ๊บก็วาดกระดอง กระดองหอยนะ นี่ก็วาดขึ้นไป ต่อมาก็วาดลาย วาดลายเสร็จปุ๊บวาดหัว หัวไป หัวแบบนี้เลย แล้วต่อมาแล้วก็วาดเขามันหรือว่าเรียกขี้อะไรไม่รู้สักอย่างนี่แหละ นั่นแหละ จริงๆตามันอยู่ตรงนั้น แต่เนื่องจากเราเป็นการ์ตูนแล้วก็จะวาดตาตรงหัวมัน นี่แล้วก็วาดหน้าวาดตา ต่อมาก็ทาสี เป็นสีส้มอ่อนนะครับ ก็ทาเป็นสีส้มไป ปั๊บปั๊บ ปั๊บ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้ม นี่ได้ละ แล้วก็ทำเข้มขึ้นไปอีก ตึมตึม เสร็จแล้ว เย่หอยทากของเรา แล้วก็ทำให้มันตัวเล็กลงนิดนึง ตัวใหญ่เกินไปนะครับ นี่ก็ได้แล้วนะ หอยทากของเรา โอ้โห